Super Chart อันดับที่ 10
เลิกเป็นคนรักของคนร้ายเลิกเป็นคนร้ายของคนรัก
เลิกเป็นคนรักของคนร้าย ต้า ตจว. เลิกเป็นคนรักของคนร้ายซิงเกิลล่าสุดจากอินดี้หนุ่มเสียงดีต้า ตจว.เนื้อหาเอาใจคนอกหักแบบละมุนหูละมุนใจมากๆ ทั้งเนื้อร้องทำนองและดนตรีลงตัวไปหมดค่ะ ส่งผลให้ซิงเกิลนี้ไต่อันดับขึ้นไปอยู่ในท็อป 10 ในหลายๆ คลื่นวิทยุทั่วประเทศได้อย่างสบายๆ อย่างที่ 10 อันดับเพลงดัง 90 ลูกทุ่งรักไทย ซิงเกิลนี้ก็เข้าชาร์ตไปยืนอยู่ในอันดับที่ 10 เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับผมต้ารีวอร์นะครับเจ้าของบทเพลงเลิกเป็นคนรักของคนร้ายนะครับซึ่งเป็นซิงเกิลล่าสุดนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนคลับแฟนเพลงที่ทำให้บทเพลงนี้นะครับติดใน 10 อันดับเพลงดังใน 90 ลูกทุ่งรักไทยนะครับแล้วก็บทเพลงนี้นะครับเป็นบทเพลงที่เขียนโดยอาจารย์นะครับพยัคฆ์ภูวิชัยและก็ ขับร้องโดยต้ารีวอร์นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆตื่นเต้นมากๆซึ่งเป็น บทเพลงแรกนะครับที่เข้าไปติดใน 10 อันดับนะครับเพลง 90 ลูกทุ่งรักไทยด้วยตื่นเต้นครับผมไม่ได้ติดนานแล้วนะครับก็ต้องฝากบทเพลงนี้นะครับสำหรับแฟนคลับแฟนเพลงที่ชื่นชอบนะครับพาบทเพลงนี้ให้ไปถึงอันดับหนึ่งเลยนะครับผมนะครับฝากด้วยนะครับผมสามารถเข้าไปรับชมรับฟังหรือขอได้ทาง 90 ลูกทุ่งรักไทยนะครับขอบคุณมากๆครับผม
คำหวังดีของคนที่รักไม่เคยถูกฟัง แต่คำหวังลวงของคนที่หวังร้ายเธอได้ยิน คำเทวดาขี้ตัว มวนกลัวคำคนเดินดิน คันว่าน้ำตาบรินสิได้ยิน บ่ เจ็บแผลตายแพ้คนที่ร้ายพ่ายความไม่รัก ดอกหญ้าถือกเด็ดถือกเฮ็ดให้ฮักรักกำมาลอ เขายองว่าเป็นนางฟ้าเจ้ากะเซินเพลินคำเยินยอเขาลวงเขาหลอกเขาพอแล้วเขาก็หัก เลิกเป็นคนรักของคนร้ายเลิกเป็นคนร้ายของคนรัก คืนมาเป็นคนหักของคนที่รักรักเธอ คนรักไม่ร้ายคนร้ายไม่รักเธอจะรักใครก็ใจของเธอแต่ก่อนขี้ดินยังท่าเสมอเธอ บ่ต้องอาย ทิมคำว่านางฟ้าลงมาเป็นยาดอกเดิม ดินบ่ซ้ำเติมมีแต่สิหักหักเธอจน ตาย ไผว่านางฟ้าปีกหักอายสิหักสิดามด้วยใจ คนหายบ่หักคนหักบ่หายอย่าอายที่สิหัก เลิกเป็นคนรักของคนร้ายเลิกเป็นคนร้ายของคนรัก คืนมาเป็นคนหักของคนที่รักรักเธอ คนรักไม่ร้ายคนร้ายไม่รักเธอจะรักใครก็ใจของเธอแต่ก่อนขี้ดินยังท่าเสมอเธอ บ่ต้องอาย ทิมคำว่านางฟ้าลงมาเป็นยาดอกเดิม ดินบ่ซ้ำเติมมีแต่สิหักหักเธอจน ตาย ไผว่านางฟ้าปีกหัก อายสิหักสิดามด้วยใจ คนหายบ่หักคนหักบ่หายอย่าอายที่สิหัก คนหักบ่หายคนหายบ่หักเจ้า สิหักบ่ คนหักบ่หายคนหายบ่หัก เจ้า สิหักบ่
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย